ควายยักษ์ที่มีลักษณะดี มีความสวยงาม และมีขนาดใหญ่เป็นที่ต้องการของตลาด ทำให้มีราคาสูง สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี ควายยักษ์บางตัวอาจมีมูลค่าสูงถึงหลักล้านบาท ทำให้เป็นเหมือนทรัพย์สินที่มีค่าสำหรับเกษตรกร การปรับปรุงพันธุ์ ควายยักษ์ที่มีลักษณะดี สามารถใช้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในการปรับปรุงพันธุ์ควาย ให้มีขนาดใหญ่และมีคุณภาพดีขึ้น การคัดเลือกสายพันธุ์ คัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีลักษณะดีเด่น เช่น ขนาดใหญ่ โครงสร้างดีแข็งแรง และมีลักษณะทางเศรษฐกิจที่ดี การอนุรักษ์พันธุกรรม อนุรักษ์สายพันธุ์ควายยักษ์ที่มีลักษณะเด่นและหายาก เพื่อรักษาความหลากหลายทางพันธุกรรม สร้างฐานข้อมูลพันธุกรรมควายยักษ์ เพื่อใช้ในการวางแผนการปรับปรุงพันธุ์ในอนาคต การจัดการสุขภาพและการเลี้ยงดู การจัดการสุขภาพเชิงป้องกัน ให้วัคซีนป้องกันโรคต่างๆ ตามโปรแกรม ควบคุมปรสิตภายในและภายนอก ดูแลสุขภาพเท้าและกีบอย่างสม่ำเสมอ การจัดการอาหาร ให้อาหารที่มีคุณภาพและปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของควายยักษ์ในแต่ละช่วงวัย ใช้วัตถุดิบอาหารสัตว์ที่หาได้ในท้องถิ่น เพื่อลดต้นทุนการผลิต จัดการแปลงหญ้าให้มีคุณภาพและปริมาณเพียงพอ การจัดการโรงเรือน สร้างโรงเรือนที่ถูกสุขลักษณะมีอากาศถ่ายเทสะดวก และมีพื้นที่เพียงพอสำหรับควายยักษ์ จัดเตรียมน้ำสะอาดให้ควายยักษ์ดื่มอย่างเพียงพอ การจัดการด้านเศรษฐกิจและการตลาด การสร้างมูลค่าเพิ่ม แปรรูปผลิตภัณฑ์จากควายยักษ์ เช่นเนื้อนมหนัง เพื่อเพิ่มมูลค่า การตลาดออนไลน์ ใช้ช่องทางออนไลน์ในการประชาสัมพันธ์ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากควายยักษ์ สร้างเครือข่ายกับผู้บริโภคและผู้ประกอบการ การกำหนดกฎเกณฑ์การประกวดควายยักษ์ให้ดีที่สุด และเป็นมาตรฐาน ต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายด้าน เพื่อให้การประกวดมีความยุติธรรม โปร่งใส และส่งเสริมการพัฒนาสายพันธุ์ควายยักษ์อย่างยั่งยืน ดังนี้ 1. กำหนดเกณฑ์การตัดสินที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม ลักษณะทางกายภาพ ขนาดและโครงสร้าง กำหนดเกณฑ์วัดขนาด เช่น ความสูง ความยาวลำตัว ความกว้างของอก และน้ำหนัก รูปร่าง กำหนดลักษณะรูปร่างที่สมบูรณ์ เช่น สัดส่วนที่สมดุล กล้ามเนื้อที่แข็งแรง และลักษณะเขาที่สวยงาม ผิวหนังและขน กำหนดลักษณะผิวหนังที่เรียบเนียน ขนที่เงางาม และสีขนที่สวยงาม ขาที่แข็งแรง กีบเท้าที่สมบูรณ์ ลักษณะทางพันธุกรรม กำหนดเกณฑ์การตรวจสอบสายพันธุ์ เพื่อยืนยันว่าเป็นควายยักษ์แท้ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี DNA ในการตรวจสอบพันธุกรรม เพื่อเพิ่มความแม่นยำ สุขภาพและสภาพร่างกาย กำหนดเกณฑ์การตรวจสุขภาพ เพื่อยืนยันว่าควายมีสุขภาพดีและไม่มีโรค กำหนดเกณฑ์การประเมินสภาพร่างกาย เพื่อประเมินความสมบูรณ์และแข็งแรงของควาย 2. กำหนดประเภทการประกวดที่หลากหลาย แบ่งตามช่วงอายุ แบ่งประเภทการประกวดตามช่วงอายุของควาย เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในการแข่งขัน แบ่งตามเพศ แบ่งประเภทการประกวดตามเพศของควาย เพื่อให้เหมาะสมกับลักษณะทางกายภาพและพันธุกรรม 3. กำหนดคณะกรรมการตัดสินที่มีความเชี่ยวชาญ คัดเลือกคณะกรรมการที่มีความรู้และประสบการณ์ คัดเลือกคณะกรรมการที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ด้านควายยักษ์ ด้านพันธุกรรม และด้านสุขภาพสัตว์ กำหนดหลักเกณฑ์การตัดสินที่ชัดเจน กำหนดหลักเกณฑ์การตัดสินที่ชัดเจน และเป็นมาตรฐาน เพื่อให้คณะกรรมการตัดสินใช้เป็นแนวทาง ส่งเสริมความเป็นกลางและโปร่งใส ส่งเสริมให้คณะกรรมการตัดสินมีความเป็นกลาง และโปร่งใสในการตัดสิน ควายยักษ์ไทยมีศักยภาพที่จะเติบโตในตลาดต่างประเทศได้มาก โดยเฉพาะในด้าน ตลาดเนื้อควายคุณภาพสูง เนื้อควายไทยมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพ การพัฒนามาตรฐานการผลิตเนื้อควายให้ได้คุณภาพระดับสากล จะช่วยเพิ่มโอกาสในการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ ตลาดการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ควายยักษ์ไทยเป็นสัตว์ที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่สนใจในวิถีชีวิตเกษตรกรไทย การพัฒนาฟาร์มควายให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีมาตรฐาน จะช่วยสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชน ตลาดการประกวดและแสดงควาย ควายยักษ์ไทยได้รับความนิยมในวงการประกวดและแสดงควายในระดับนานาชาติ การจัดงานประกวดและแสดงควายที่มีมาตรฐานระดับสากล จะช่วยส่งเสริมการเผยแพร่ชื่อเสียงของควายยักษ์ไทยในต่างประเทศ อย่างไรก็ตาม การที่จะผลักดันให้ควายยักษ์ไทยโกอินเตอร์ได้อย่างเต็มศักยภาพ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกร ในการพัฒนามาตรฐานการผลิต การตลาด และการท่องเที่ยว เพื่อให้ควายยักษ์ไทยเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล การสร้างแบรนด์และการตลาดอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับวงการควาย ต้องอาศัยการผสมผสานกลยุทธ์ที่หลากหลายและครอบคลุม เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและดึงดูดกลุ่มเป้าหมาย